พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ ช่องอีสานพอกะเทิน มื้อนี้มาฮอด โอ้ มาไกลเด้มื้อนี้ มาบ้านหมู่ หมู่บอกว่าปลาลง เขาเอิ้นปลาลงเลยเนาะ เออ ปลาขึ้นครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปเลาะครับ ไปเลาะ ไปเบิ่งธรรมชาติอีกมุมมองหนึ่ง วิถีอีสาน เดี๋ยวไปเบิ่งยานพาหนะครับพี่น้อง จวดครับ โอ้ พุ้นน่ะ ผมใส่เสื้อขาวมานะครับ เบิ่งดู พุ้น พุ้น เบิ่งดู <laughs> เบิ่งจากสถานการณ์ดู ปาดติโต อีพ่อ ปาดติโต โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเดินทางไปเลาะ ไปเลาะ เดี๋ยวติดตามครับผม
โอ้ พี่น้อง มือคู่ปานนั้นครับ โอ้โห โอ้ สวยครับพี่น้อง
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เขายังซื้ออยู่ปะ เอาไม่ซื้อแล้ว
ซื้อของหมู่นะ
เอา
โอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้โห แม่ เป็นจังไดครับ มันจังไดครับ เป็นจังไดครับ โอ้ย ยังบ่จบครับพี่น้อง เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ได้ ได้
โอ้โห โอ้ อันนี้โอเคครับ รอดครับพี่น้อง สิรอดนะครับ โอ้โห โอ้
รอดเสย
รอดเสย นี่ ไปครับ ไป จวดอย่างเดียว วิถี วิถีครับ วันนี้ลูกชายกับลูกสาวบ่ได้มา ครอบครัวบ่ได้มาครับ มื้อนี้ชายเดียว โอ้โห เป็นไม้ครับ วิถีอีสานครับ มื้อนี้เฮาสิมายกยอหาปลาครับ ตอนนี้น้ำขึ้นครับผม บรรยากาศสวยมากครับ เบิ่งดูหมดนะ โอ้ พี่น้อง โอ้ สวยมากเลย เอาทุ่งนาครับ อันเป็นเถียงที่เฮาเข้ามาเมื่อกี้นี่ โอ้โห ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง สุดยอด หมดนี้ เนี่ย พี่ บ่ คักเด้ บ่
อยู่ทุ่งพี่เหลียว ไอ้บ่เหลือ อยู่ทุ่ง
เดี๋ยว รอเบิ่งครับ รอเบิ่ง
อยู่ทุ่ง
โอ้ครับ
นี่ฮอดหลอด
เนี่ย มาหาปลานะครับ แต่ว่าได้หนู เป็นไงพี่น้อง จื่อบ่พี่ นายพรานกำลังสิ พี่ครับ นี่ครับ ถอนขนหนูครับ วิถี วิถี มึงจื่อบ่ โอ้นี่ยอยักษ์เลยครับดิ เดี๋ยวสิไปย่อ ปิ้งหนู ปิ้งหนู นี่สวัสดีครับพี่น้อง อย่าขายหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นจังได๋ล่ะครับ เป็นจังได๋ล่ะ โดดออก เอา ไปครับ หมานอยู่ หมานอยู่รอบนี้ เดี๋ยว ปลาขาวใส่งามครับ ปลาขาว ปลาขาวครับพี่น้อง ใส่งามๆ เดี๋ยวสิมา จึ๊บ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  ปิ้ง
เอายก ยก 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 ยกแก้วได้บ่ แม่นยกเนาะ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ สองอยู่ สองอยู่ มาเด้อ ไปจอย มา ไปจอยมา โอ้ โดดอยู่ สอง ตัวเดียว
ฤทธิ์มหาเป็นจั่งใดวะ เกี่ยว
ฤทธิ์มหาเงียบวะ
ทาง ทาง เตือนงาเด้ เตือนงาหยังก็
ยิงตัวนี้ห้าขวบ โอ้ เอาใส่ข้างล่างซะหมอ มันเดี๋ยวบ่เห็นมือมึง
เอา บอกหยังก็
เฮ้ย
ดำๆ เดี๋ยวก็บ่ใจ ปลาตาขี้ขาว ขี้ขาวตาขาว ปลาบ่ใจ
มาครับบัดนี้ เอา มาครับผม บัดนี้ <laughs> ได้เวลาแล้ว ว้า นายพรานเรียบร้อยครับเมนู ตำบักหุ่งครับ โอ้ ปลาขาว เนี่ย
มีฮอดปิ้งหนูวะ
มีฮอดปิ้งหนูพี่น้อง ไต่ได้เมื่อกี้นี่ เอา บ่แม่นไต่
ถืกแวว
ถืกหยังเกาะ
ถืกแวว
ถืกแวว
ถืกแห้ว
ถืกแห้ว เออ
บ่วง ถืกบ่วง
ถืกบ่วงครับ ถืกบ่วง โอ้ย หนู
ใส่ไว้
ได้กินฮอดหนู นี่ปลาขาวมาจากนี่ครับ สะดุ้งใหญ่
ย่ามาย่า
ย่อยักษ์ เออย่อยักษ์ นี่ย่อยักษ์ของแท้เลยจ้ะ นี่ผู้ถืกก็ถืก ผู้หมานก็หมานครับนี่ ก็ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เอา เนี่ย ปาด นี่ เสียวหยังครับ
โอ้โห
น้ำลายแตกพี่น้อง
ฮะ จ้าเปือ
นี่
ได้รูปปลานะ
บรรยากาศบ่ครับ เอา บรรยากาศไปปุ๊บ หันไปเป็นตำบลเอียง <laughs> พี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ ทุ่งนา แล้วทุ่งนา เบิ่งดูพุ้น บางเทื่อความอร่อยมันก็น่าจะเกิดจากบรรยากาศด้วยเด้ บางเทื่อเนาะ ฟิวนะ ภูเขาเลยครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาหาหมู่หาพวก ยามหมู่ยามพวกครับ โอ้ย บรรยากาศดีหลาย มายกสะดุ้งเบิ่ง โอ้ย ม่วนกุ๊บ มื้อนี้ม่วนกุ๊บ ม่วนหลายครับพี่น้อง ม่วนหลาย เขาเอิ้นมัน ปลาก็ได้ ได้ทั้งปลาได้ทั้งกินครับพี่น้อง เนี่ย เป็นยังไงครับ เริ่มกันละ เอ้า มีอิหยังแวบๆ เซ็นเซอร์ก็บ่ทันเหมือนกัน
เปื่อยร่วง บ้านหนูก็แซ่บทุกคน
ปลาขาว หนูแซ่บในพานว่า
มี
นี่ครับ ผู้เฮ็ดครับ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง กินข้าวครับ เริ่มแล้วเด้ทางนี้ ปลาขาว อุ้ย ปุ่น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  บ่มีแมงวันเด้อครับ อันเผิ้ง เนี่ย มันไหน แซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่มะฮุ่งเพิ่นเนาะ
มะฮุ่งแห้ว
ตำหุ่งก็แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีลงตัว
คือมาตัวนี้มาตำเอา
เออ
วันนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับขอตัวกินข้าวจักบาทก่อนจะค่ำก่อน กับเมนูปลาขาวกับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้มายกย่อ ยกย่อแล้ว ปลาขาวก็มากี กินกับตำบักหุ่งครับ กับปิ้งหนูครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากติดตามนะครับช่องน้อยๆช่องอีสานพอกะเทินนะครับ พบพ้อกันในคลิปอีกต่อไปโอ้แซ่บหลายพี่น้องบอกเลย บรรยากาศก็ดีพบพ้อในคลิปหน้านะครับพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาย่ามา